สวัสดีค่ะ พ่อโจมาแล้ว หลังเวทีวันนี้อบอุ่นมากค่ะ
ว่าจังสิปีใหม่จังสิสงกรานต์จังสิคนรอสามปีจังสิ
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ฝากไว้เนี่ยสติ๊กเกอร์อะไร เดี๋ยวลง เดี๋ยวคนเมื่อก่อน
นี่มันดับย้ำขึ้นเนาะ
อย่ามาเว้าหลาย พ่อครบรอบสาม
เนี่ยก็
พ่อโจหัวได้ไปได้ที่มือได้สามมือนี่แหละ
โอ้ก็รอ
ผมรอบสามปีแล้วก็สามปีสองมือ
เออ
แล้วก็สามปีห้ามือที่บอก
ขับมาสุด
ที่ร้องเพลงกัน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
งานปีใหม่
ครบรอบสามปีแล้วก็สามปีสองมือ
สามปีสอง
สามปีสามมือ
สามปี
พ่อโจเขาได้ให้ไปเมื่อวานก่อนดิ
ปีใหม่ไทย
พอจะให้น้ำเกียร์เราลงให้ดู
วัดผู้
ไม่เห็นรถเกีย
วัดเด็ก
รถแห่พ่อเพิ่น คนอื่นเขาเฮ็ดเบิดสี่ห้าล้านนี่เฮ็ดรถแห่เบิดเป็นสิบล้านเนาะเฮ็ดจังได๋ล่ะดิ
พ่อ
แล้ว
หลังเวที เต็นท์อุ๋งอิ๋ง
เอากันได้ออกก่อนถุงออกก่อน แก้วบ่แก้วสมบ่
ครบรอบสามปี พอสามปี
โอ้ยหนังเฮียหนังเฮีย
พ่อ สามปี พอที่นี่ไปก่อนพ่อสาม นะหมอร้อง สามปี
เปลี่ยนความตั้งใจ
บอกว่าตำรวจเขาบอกว่าหา
เฮ็ดไหมเนี่ยเฮ็ดไหมเนี่ยเอาโทรศัพท์ใส่กูไหมนะ
<laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว
นวลปราง
เจ้าของก็บ่เบิ่งเขาแน่เนาะ
มามา
ขอบคุณค่ะ เอามาอะไรบ่
สามปีจังมือก่อน
อะไรเหรอ สามปีนึง
อ่านครบรอบสามปีพ่อให้มือไล่สดแล้วแมันบ่
บอ
อันนี้สามปีหนึ่งมือแมันบ่เนี่ย <laughs> โอ้ยเกิดไร เด็กน้อยจังไหนมันมักได้มักดีกระดอกกระเดียแท้นี่ไหม เสร็จจากคืนนี้เขาอีเดินทางไป เริงนกทานะครับพี่น้องครับ วันที่สิบสี่นะครับหน้าที่ว่าการอำเภอเริงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ มื้อนี้พ่อฮักแม่ฮัก ครบทีมแท้พี่น้องเข้ามาแล้วนี่ครับ
ครับ ยิงตรงจากเพชรบูรณ์
ครบทีมเล่นมามื้อนี้
<laughs> วันนี้ครบทีมมังสโลมาครบทีมครับวันนี้
บางส่วนอาจจะได้ไม่ได้ไปวันที่สิบสี่
ใช่ครับ
เพิ่นก็เลยเอามาไล่มาให้มื้อนี้
แมนแมนแมน
ผู้นึงยัน
ฮะ
รถห่างอยู่ใส่ก็จ้า
รถฮะ คนหนึ่งรถรถ
ตอนนี้อัปเดตสถานการณ์เนี่ย
อีกหนึ่งทีมรถพังอยู่มอเตอร์เวย์
เอาเป็นเอาเอาแบบรายงานข่าวเอาแบบรายงาน
เอาละครับ
เอาแม่นค่อยมากไหลไปแล้วเจ้าบอกเขาอ๋อ
อีเลวะ
อ่า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาว เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยนะครับแน่นอนครับวันนี้เราอยู่เล่นกันอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ผู้แคร์เนาะหมายถึงว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ย้อนกลับมา ครบรอบสองปีก็ที่นี่ครบรอบสามปีก็อาจจะไม่ใช่ที่นี่แต่ว่าก็ใกล้เคียงที่นี่บรรยากาศณเวลานี้หน้างานที่เดินทางเข้ามาที่นนเดินทางเข้ามาถึงเนี่ยต้องใช้คำว่าลานกว้างมากแล้วรถ ค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับจะให้การต้อนรับมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าเท่าที่ดูบรรยากาศภาพรวมที่เกิดขึ้นณเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้ ถือว่าคนเยอะถือว่าคนเยอะแล้วก็รอบที่แล้วเราหันหลังให้กับถนนรอบนี้เราหันหน้าให้กับถนนเท่ากับว่ารถที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็จะรู้ว่าที่นี่มีมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนครับวันนี้
อืม
เราจะถึงตีสี่ <laughs> แต่เราจะเพียนก่อน
<laughs> ผมว่าเสียว่าหลายคนหลายท่าน รุ่นน้องนักศึกษาเนาะ
แมน
อยากทำงานเหมือนพี่น้อนเนี่ยอยากเป็นนักข่าวเนี่ยเขาต้องไปเรียนอะไรยังไงการพูดการจาการยังสิแบบใด
อ๋อ เรียนหมายถึงว่าถ้าเรียนถ้าเป็นนักข่าวแบบสายตรงตั้งใจเลยตั้งแต่มัธยมอย่างนี้เรียนพวกนิเทศ
ครับ
นิเทศเพื่อการสื่อสารสื่อสื่อเพื่อการสื่อสารภาษาไทยเพื่อการสื่อสารอะไรประมาณนี้ได้หรือว่าเรียนวรรณกรรมเรียนอะไรก็ได้แต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ ประสบการณ์ชั่วโมงบินอย่างนอนมาทำงานข่าวแรกๆนอนก็ไม่กล้าที่จะเปิดหน้ากล้องไม่กล้าที่จะรายงานสดแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเราทำเรื่อยๆเราทำต่อเนื่องเราทำทุกวันก็เหมือนกับการเขียนข่าวเหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเนี่ยร้องเพลงตอนแรกก็อาจจะมีเสียงแรปนู่นนี่นั่นบ้างแต่ว่าน้องได้ร้องทุกวันมันทำย้ำๆทุกวันมันก็เลยเป็นความเคยชินใช้ว่าความเคยชินแต่พอประเด็นข่าวอะไรเราก็เหมือนกับอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ทุกวันเราก็จะรู้ว่าประเด็นนี้ประเด็นนี้เป็นยังไงก็เหมือนกับรายงานข่าวแต่ก่อนพูดไม่เก่งแต่ว่าปัจจุบันก็ยังพูดไม่เก่งอยู่แต่พอสุดท้ายแล้วเราได้ทำมันทุกวันได้ทำทุกวันได้ทำทุกวันมันก็เลยรู้สึกว่าเออ
พรสวรรค์ ก็มีบางคน
มีบางส่วน
บางคนให้พรสวรรค์แต่ฝึกฝนและพรแสวงนี่
ฝึก อันนี้คือสำคัญมาก
อืม
พรสวรรค์มีมาแต่เกิดบางคนแบบ คือยังไงเกิดมาก็รู้เลยว่ากูจะเป็นนักข่าวอ่ะแต่ว่าบางคนน่ะนั่นน่ะเป็นนักกีฬามาก่อนด้วยซ้ำยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นนักข่าวแต่พอสุดท้ายพอไม่ได้ทำเฮ้ยนักข่าวมันดียังไงมันได้เปิดโลกเปิดกว้างไม่ได้เชียร์ใครเป็นหลักแหล่งหมายถึงว่าถ้าเรื่องการเมืองเศรษฐกิจนะ
ครับ
ไม่ได้เชียร์ใครเป็นหลักแหล่งแล้วก็ไปอ่านแล้วมันจะได้ข้อมูลเยอะมากแล้วมันจะรู้สึกว่าเวลาจะไปวิเคราะห์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยอันเนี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 ้ย
ครับ
ใช่ไม่ใช่แค่นั้นเองแล้วมันก็จะรู้สึกว่ามองโลกได้กว้างมากขึ้นอ่าพรแสวงสำคัญมากพี่นนท์พรแสวงพรแสวง
ครับ ก็เหมือนผมนี่ทำทำเครื่องเสียง
ได้อย่างพี่นนท์แต่ก่อนอ่าอ่าอ่า
ผมก็ไม่รู้ว่าไฟ เอ ซี คืออะไร ดี ซี คืออะไร
แมน
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนเดิม
<laughs> เอาก็เหมือนกับพี่นนท์พูดตอนตั้งแต่แรกเนาะ
ครับ
ทำ YouTube บอสโจจับใส่มือให้ยังไม่กล้าพูดเลย
ครับ
เหมือนกันนนท์รายงานสดครั้งแรกเดี๋ยวนนท์ถือไมค์อยู่เงี้ยไมค์สั่นปากเปิดเลยเบี้ยวไปหมดเลย
เอาเถอะนะเนี่ย เอาเอาแค่หน้ากล้องโทรศัพท์นี่
อ่า
เอามาจอนี่ก็ว่าว่าออกแล้วดิ
ว่าบอกแล้วแมน
ครับ
บุรุษบอกยังวะบุรุษบอกยังว่าประมาณนี้เลยก็เหมือนกันกับทำทีวีครั้งแรกนนท์โตมาจากวิทยุรายงานข่าวแค่โทรไปหาเขาดิวิทยุแค่โทรไปรายงานก็ยังตื่นเต้นแล้วนะ
ครับ ครับ
ไม่ไม่ได้ออกหน้ากล้องนะแต่พอออกหน้ากล้องแรกๆก็ตื่นเต้นพอหลังๆมาก็มันก็อยู่ในหัวนี่แหละหมายถึงว่าข้อมูลที่เราเตรียมมามันก็อยู่ในหัวนี่แหละแค่ไม่ตื่นเต้นแล้วก็สุดท้ายก็เหมือนกับพี่นนท์นะแรกๆก็มาจ่อใจอย่างเงี้ยมาได้ละมาได้ละจังได้ดีวะแต่พอหลังๆมาเลยพี่นนท์นะพูดฉะฉานเป็นกันเองสบายๆฟูโฟประมาณนี้ใช่ไหมนักข่าวก็เกิดจากพรแสวงส่วนใหญ่พรสวรรค์มามาก่อนแล้วก็พรแสวง
ครับ ครับ ครับครับ ครับ <laughs> ครับ ครับ ครับ
ประมาณนี้เลยโอ้ย ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max
<laughs> เอาขอบคุณพี่นนท์นะคร
<laughs> โอ้สุดยอด
ับสำหรับประสบการณ์ดีๆ
โอ้
นะครับ
ใครอยากเป็นนักข่าว
ครับผม
<laughs> ชัดสี่ชัดสี่
ขอบคุณครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ